สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการเมืองที่กำลังร้อนๆเลยนะครับ เรื่องคลิปเสียงที่หลุดออกมาระหว่างนายกแพทองธารกับอดีตผู้นำกัมพูชา สมเด็จฮุนเซน
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ใหญ่มากเพราะเนื้อหามันไปพาดพิงถึงกองทัพ โดยเฉพาะท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสิน พาดกลาง ก็เลยเกิดแรงกระเพื่อมเยอะเลย
ครับ มันสร้างความไม่พอใจแล้วก็เอ่อเหมือนความเชื่อมั่นก็สั่นคลอนไปเหมือนกัน วันนี้เราเลยจะมาดูกันว่า การที่นายกเดินทางไปอุบลวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเนี่ย ซึ่งเป็นการเจอกันครั้งแรกกับท่านแม่ทัพหลังเกิดเรื่อง มันมีความหมายยังไงบ้าง เราจะดูจากข่าวจากบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ
ค่ะ เป้าหมายคืออยากจะเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วการไปครั้งนี้มันคืออะไร ปฏิกิริยาที่เห็นเป็นยังไง แล้วมันจะกระทบการเมืองกับความสัมพันธ์รัฐบาลกองทัพต่อไปยังไงบ้าง
เอาตรงจุดที่เจอกันเลยดีกว่าครับ ภาพที่ออกมาคือ นายกไปถึงกองบิน ยี่สิบเอ็ด ที่อุบล ท่านแม่ทัพภาคสองก็รอรับอยู่
ค่ะ แล้วนายกก็ยกมือไหว้เลย แล้วก็พูดว่าขอโทษอย่างเป็นทางการนะคะ
ทันทีเลยนะฮะ การไหว้ การขอโทษ ซึ่งหน้าแบบนี้ ในทางการเมืองไทยมันส่งสัญญาณอะไรบ้างครับ
เออการแสดงความเคารพแล้วก็ขอโทษตรงๆแบบนี้มันสำคัญนะคะ โดยเฉพาะกับทหารระดับสูง มันเหมือนเป็นการพยายามจะลดความตึงเครียดลง แล้วก็เป็นการเอ่อให้เกียรติแล้วก็รักษาหน้าของอีกฝ่ายด้วย ซึ่งจริงๆ ก็มีข่าวออกมาก่อนแล้วนี่คะว่านายกโทรไปคุยแล้วตั้งแต่วันที่ สิบแปด
ใช่ครับ มีรายงานว่าโทรไปปรับความเข้าใจก่อนแล้ว แล้วท่านแม่ทัพก็ตอบว่า ผมไม่มีอะไรครับ ผมเข้าใจ
ค่ะท่าทีเหมือนจะเข้าใจสถานการณ์นะคะ
หลังจากซีนขอโทษนั้นแล้ว เราก็เห็นภาพนายกกับท่านแม่ทัพบุญสินอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะ ทั้งเดินคุยกัน ขึ้นฮอไปฐานปฏิบัติการมรกตด้วยกัน
ใช่ค่ะ มีภาพชวนกันไปรับดอกไม้จากชาวบ้านด้วย ดูพยายามสร้างบรรยากาศให้เป็นมิตรมาก
นายกเองก็ให้สัมภาษณ์ย้ำว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้ว บอกว่าเป็นเทคนิคการคุยระหว่างกัน เพิ่งเจอครั้งที่สองเองจะไม่ชอบเขาได้อย่างไง คือประเด็นเทคนิคการคุยนี้ก็น่าสนใจ
ๆ อืม ใช่ค่ะ คำว่าเทคนิคการคุยเนี้ยถูกหยิบมาใช้อธิบายตลอดว่าจริง ๆ เจตนาดี อยากลดความตึงเครียดชายแดน แต่ว่าแต่มันก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดคำถามเยอะเหมือนกัน เพราะเนื้อหาในคลิปนะคะ มันกระทบความรู้สึกกองทัพเต็มๆเลย การบอกว่าเป็นแค่เทคนิคเนี่ย หลายฝ่ายก็มองว่า เออมันพอหรือเปล่า
โดยเฉพาะสื่อต่างประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สื่อต่างประเทศเขาก็ยังมองว่าคำอธิบายนี้อาจจะยังไม่เคลียร์ความรู้สึกบาดหมาง หรือว่าตอบคำถามเรื่องความเหมาะสมในการสื่อสารประเด็นอ่อนไหวแบบนี้ได้หมด
นอกจากการเคลียร์ใจกับท่านแม่ทัพแล้ว นายกก็ไปที่ฐานปฏิบัติการมรกตด้วย ไปมอบของให้กำลังใจทหารกองกำลังสุรานารี
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกภาพสำคัญ
ท่านก็ย้ำว่า ทหารเปรียบเสมือนรั้วของชาติ รัฐบาลพร้อมสนับสนุนเต็มที่ แม้จะเน้นเจรจา แต่ก็ standby พร้อมถ้ามีการปะทะ
การลงไปให้กำลังใจทหารแบบนี้ก็สอดคล้องกับที่ท่านเคยโพสต์ก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องเตรียมความพร้อมชายแดน โรงพยาบาลสนามหลุมหลบภัยอะไรพวกนั้น ก็คงเป็นการย้ำเรื่องความมั่นคงเพื่อแบบสร้างความเชื่อมั่นกลับมา ซึ่งก็จำเป็นมากในสถานการณ์แบบนี้
แต่เสียงตอบรับนี่ดูจะสวนทางกันอยู่นะครับ ในพื้นที่ที่อุบลก็มีภาพคนมาต้อนรับ มอบดอกกุหลาบ ผูกผ้าขาวม้า ดูอบอุ่น
ค่ะ แต่พอไปดูในออนไลน์
ใช่ครับ โดยเฉพาะในเพจของจังหวัดนี้ โอ้โห คอมเมนต์นี่ดุเดือดมาก แสดงความไม่พอใจชัดเจนเลยแบบไผยินดีต้อนรับมันอะไรแบบนี้
จริงค่ะ ภาพมันสะท้อนความรู้สึกที่ต่างกันจริง ๆ สื่อไทยส่วนใหญ่ก็จะเน้นภาพปรับความเข้าใจ บรรยากาศที่ดูเหมือนจะดีขึ้น
แต่สื่อต่างชาตินี่คนละมุมเลย
ใช่ค่ะ อย่าง Straits Times บี บี ซี Al Jazeera ซี เอ็น เอ็น เขายังมองว่าเอ่อการขอโทษหรือคำอธิบายเรื่องเทคนิคเนี่ยมันยังไม่พอหรอก แล้วก็ยังจับตาเรื่องเสถียรภาพรัฐบาลที่ดูงอนแง่นด้วย แถมยังมองว่าการกระทำของสมเด็จฮุนเซนที่ปล่อยคลิปออกมามันก็ผิดมารยาททางทูตนะ
ซึ่งถ้ามองย้อนไปก่อนที่นายกจะลงพื้นที่เนี่ย สถานการณ์การเมืองมันสั่นคลอนหนักมากจริง ๆ นะครับ ทั้งเสียงไล่ให้ลาออกยุบสภา มีการยื่นเรื่องถอดถอนปปชศาลรัฐธรรมนูญ
แล้วยังมีเรื่องภูมิไทยถอนตัวอีกทำให้เสียงรัฐบาลปริ่มน้ำเลย
ถูกต้องครับแรงกดดันมหาศาลจริง ๆ การลงพื้นที่ครั้งนี้เลยเหมือนการแบบ damage control เร่งด่วน
ค่ะ ส่วนท่าทีของท่านแม่ทัพภาคสองเอง เท่าที่ตามบทสัมภาษณ์ ท่านก็ยังยืนยันจุดยืนเรื่องปกป้องอธิปไตยนะคะ บอกว่าไม่หวั่นไหวอะไร แล้วก็อธิบายเรื่องสถานการณ์ชายแดนว่า จริง ๆ ฝั่งกัมพูชารุกล้ำเข้ามาก่อน การที่เราจำกัดด่านก็เป็นการตอบโต้ ซึ่งต้องแก้โดยใช้กลไก อาร์ บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดน แล้วก็คุยระดับผู้นำ
ท่านก็มีแนะนำนายกด้วยนะ ให้มุ่งมั่นมีสติแก้ไขปัญหาสร้างความเชื่อมั่น
ค่ะ ก็ดูเหมือนเป็นการให้คำแนะนำในฐานะผู้ปฏิบัติในพื้นที่
ฟังดูเหมือนทั้งสองฝ่ายก็พยายามจะแสดงท่าทีประนีประนอมออกสื่อนะครับ แต่ว่าลึกๆแล้วความสัมพันธ์รัฐบาลกองทัพมันอาจจะยังเปราะบางอยู่หรือเปล่า
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ คือการที่กองทัพให้ความร่วมมือในที่สาธารณะแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นการเคลื่อนไหวที่คำนวณมาแล้วเพื่อรักษาภาพลักษณ์องค์กร แล้วก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้งเพิ่ม บางคนก็อาจจะมองเชื่อมโยงไปถึงแนวคิดเรื่องรัฐภัณฑ์ลึก ที่เชื่อกันว่ามีเครือข่ายอำนาจบางอย่างอยู่เบื้องหลังการเมืองไทย โดยเฉพาะฝั่งทหาร
น่า น่าคิดครับ
ค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์จริง ๆ หลังมรสุมคลิปเสียงครั้งนี้ ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ ว่าจะเป็นยังไง
สรุปแล้ว การไปชายแดนของนายกครั้งนี้ก็เป็นความพยายามครั้งสำคัญเลยนะ ที่จะเคลียร์ใจกับกองทัพ แต่ผลตอบรับก็มีทั้งบวกทั้งลบ การเมืองก็ยังไม่นิ่ง
ใช่ค่ะ แล้วโจทย์ใหญ่เรื่องความไว้วางใจระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับกองทัพก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ ซึ่งมันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า เอ่อถ้าดูจากประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์พลเรือนทหารบ้านเรา กับแรงกดดันการเมืองที่ยังคุกรุ่นอยู่เนี่ย การเยือนครั้งนี้มันเป็นแค่การซื้อเวลาประคองสถานการณ์ หรือว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเสถียรภาพจริง ๆ ได้
นั่นสิคะเป็นคำถามสำคัญเลยแล้วนอกจากการแสดงท่าทีออกสื่อแล้วเนี่ย การกระทำอะไรต่อจากนี้ไปที่มันจะเป็นรูปธรรมจริง ๆ ที่จะช่วยฟื้นความไว้ใจ แล้วก็ทำให้การจัดการเรื่องสำคัญอย่างความมั่นคง มันมีประสิทธิภาพ แล้วก็ยั่งยืนได้จริง ๆ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ